เพราะฉะนั้น ถ้าจะว่าไปแล้วเรื่องของไสยเวทนั้นคือเรื่องของอุปาทาน ใครมีอุปาทานยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งขลังเท่านั้น นะแต่เรื่องพุทธาคมนั้นเป็นเรื่องการ เลิกอุปาทานใครมีใครสามารถจะเพิกอุปาทานได้มากเท่าไหร่คนคนนั้นก็พ้นทุกข์มากเท่านั้นนี่เพราะฉะนั้นเราเราแล้วแต่เราจะเลือกเอาเราจะให้มีอุปาทานมากๆเพื่อจะให้ขลังมากๆตามแบบไสยศาสตร์ดีหรือจะเราจะสามารถจะละอุปาทานให้มากๆเพื่อจะพ้นทุกข์มากๆดี เรื่องไสยเวทนะไม่ใช่ทางพ้นทุกข์นะเป็นทางแก้ขัดแก้ขัดนั่นเองแล้วการแก้ขัดบางครั้งก็ได้ผลบางครั้งก็ไม่ได้ผลเพราะมันขึ้นอยู่กับจิตใจของผู้ปลุกเสกว่าจะมีสมาธิแก่อ่อนแค่ไหนเพราะเอิญขณะที่ปลุกเสกวันนี้ สมาธิแก่กล้าก็ขลังแต่วันพรุ่งนี้สมาธิตกมันก็ไม่ขลังเนี่ยมันเป็นผีเข้าผีออกพูดง่ายๆไม่เที่ยงไม่แท้ไม่แน่ไม่นอน อ่าถ้าหากไว้เรื่องพุทธาคมแล้วมีแต่เรื่องเที่ยงเรื่องแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อุปาทานได้ห้าเปอร์เซ็นต์ก็สบายห้าเปอร์เซ็นต์เลิกอุปาทานได้ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เลิกทุกข์ห้าเปอร์เซ็นต์เลิกอุปาทานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลิกทุกข์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะได้มากเท่าไหร่ยิ่งเลิกอุปาทานได้หมดหมดหมดจบเลยทีเดียวก็บรรลุอรหัตผลกันไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดนี่เป็นเรื่องของพุทธาคมเพราะฉะนั้นทั้งพุทธาคมทั้งไสยเวทเราจะเลือกเอาทางไหนเราก็อาศัยว่าพิจารณาตัดสินเอาแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งหมดก็หนีไม่พ้นอำนาจจิต อำนาจจิตตัวเดียวเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสบอกว่าตถาคตมองไม่เห็นอ่าประโยชน์ อย่างหนึ่งอย่างใดจะยิ่งกว่าจิตซึ่งคนฝึกไว้ดีแล้วเลยเพราะจิตที่บุคคลสามารถฝึกไว้ดีแล้วนั้นย่อมนำมาซึ่งความสุขอย่างมหาศาลให้นำมาซึ่งประโยชน์อย่างมหาศาลให้ แม้กระทั่งการจะละกิเลสก็ต้องอาศัยการฝึกจิต ในขณะตรงกันข้ามก็ตรัสว่าตถาคตมองไม่เห็นโทษอย่างหนึ่งอย่างใดจะมากเท่ากับจิตของบุคคลที่ปล่อยไปกับอารมณ์ที่ไม่ได้ผ่านการฝึกผ่านการ control เลยนะจิตใดที่ไม่ผ่านการฝึกผ่านการ control นั้นน่ะย่อมจะให้ อันตรายอย่างยิ่งใหญ่กับผู้นั้นนี่ตรัสอย่างนี้ขอสรุป จบปาฐกถาในวันนี้ก็เพียงเพียงเท่านี้ครับ